พี่น้องมาเบิ่งบาดนี้มาเบิ่ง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  หนึ่งปลา หมอไข่ ปลาเข็งไข่ปลาเข็งไข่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  โอ้ยก่อนอื่น อันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้เด้อจ้ะมาเบิ่งปลาเข็งทุกข์ยากให้ปากกำกินมันหมก ฉันบ่กินหมกมันปากบ่ดำเพราะป่านนี้ มันดูนะปลาเข็งนะปลาเข็งนะปลาเข็งนะ อาปากจงปองจิงแปงอยู่ปลาเข็งไข่มีแต่ตัวไข่ไข่ ไข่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  มีแต่ปลาเข็งตัวไข่ไข่พี่น้องเอ้ย สีสุกไปบ่นี่ เรียกตัวไข่ไข่ ท้องบักใหญ่อึ้งปึ้งอึ้งปังพุ่นนะ ท้องมันนะ โอ้ นี่พี่น้องไข่ นี่ไข่ ไข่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 เต็มท้องเลย มาอยู่มากินน้ำกันเด้อจ้ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้วเมื่อย โอ้ยคิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี ว่าซั่นจ้ะ ให้คลิปน้อยๆคลิปน้อยๆแต่รักนานๆ คลิปปลาหมอนี่เลยจ้ะ เว้ยก็ดิ้งดิ่งดิ้งดิ่งดิ้งดิ่งอยู่จ้ะ คลิปปลาหมอคลิปสั้นๆจ้ะ